ไม่กล้าไปทักเส้นสุดกันความโอ้ย ไปโคราชเลย พี่คงพักใจอีกยาว จะจำเอาไว้ว่าพิษไรที่น้องไปเข้าพี่จะบอกให้เขาเข้าเรียนหลายชาติโอ้ยสัตว์
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ทดสอบนะ ก็มองเห็นเธอโยกายกับไฟหลากสีใจชักชาตรงนี้คนเดิมของพี่ไปไหนแก้วของฟ้ายกมือซ้ายมาเพราะเอวโคชาเธอที่สมบัติใจ ขอให้เก็บปีนึง นักศึกษาและพี่คงไม่กล้าไปทักเส้นสุดกันความรักพี่คงพักใจ ยาวจะจำเอาไว้ว่าไอ้ที่น้องไปเข้าพี่ก็บอกใครเขาเข้าเรียนแล้วหลายใจนี้จะจำเอาไว้ว่าวิไลที่น้องไปเข้าทำหลักสูตรเดิมเล่าเข้าผับกับควงผู้ชาย จ้ะ เอ๊ะน้องก็นมใหญ่จริงนะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอก่อน
อยู่ก่อน
วันนี้ไม่ใช่วันเกิดของเขาพรุ่งนี้แต่ birthday ก่อนอ๋อจ้า birthday จ้าจ้า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy อะไรนะนัตตี้ นัตตี้อยู่ไหนวะ เอานัตตี้หาย
มาแล้วมาแล้วโอ้
มายัง Happy birthday โอ้โหลืมจักเลยใช่ไหม
ลืม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday เค้กวันเกิด
มาเป็นแบน
Happy birthday Happy birthday
YouTube Premium คือ YouTube แบบไม่มีโฆษณา และมาพร้อมกับแอป YouTube Music สมัครสมาชิกหนึ่งครั้งได้ 2 แอป ทดลองใช้ฟรี 1 เดือน
ในวาระดีที่ท่าน รองประธาน
ขอของหน่อย
ได้มี เกียรติขึ้นมา สู่เวทีของพวกเราเดอะสามปีในวันนี้ขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืน ด้วยด้วยด้วย สาธุ
รีปลอมนี่หว่า
ของจริงขอให้พี่ตั้มมีความสุขด้วยกันอยู่กับพวกเราเดอะสามปีไปนานๆเพราะว่าเราจะดังแล้วพี่เราจะดังแล้ว แต่ดังเรื่องอะไรค่อยว่ากันอีกทีนึงอาจารย์จะเป็นนักร้องมือเขาเรียกอะไรนะนักร้องใหม่ที่สองของเราโอ้โหจานแม่งโคตรโคตรอะไรพวกนี้ Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดจันต้าด้วยนะฮะเกิดพรุ่งนี้เกิดพรุ่งนี้แต่วันนี้จันต้าเข้ามาก่อนเลย Happy birthday ไปก่อนนะฮะ จันต้านี่อยู่กับหนูกับแบงค์มานานแล้วนะฮะใช่แล้ว นะฮะตอนนี้ก็อายุครบ45 ปีพอดี
ยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงหรอนะ
วันนี้22
22 กี่ปีแล้ว
รอบ
มีความสุขทุกท่านด้วยกันจ้าว่าไงแม่โหแม่เดินแฟกเลยอะว่าไง ขอ เพลงเหี้ยอะไรไม่รู้ก็ไม่รู้ เอาเดี๋ยวเอาท่อนเดียวเพราะว่าหนูว่าร้องไม่เป็นฮะ เอาเต็มเพลงด้วยเหรองั้นไม่เป็นไร งั้นแม่ฉีกแบ่งมาทิศฉีกแบ่งครึ่งนึงเพราะว่าหนูร้องได้ครึ่งเพลง ตั๊กแตนดาวแสงนีออน ไม่ได้แกะมา ได้แล้ว
สบู่
สบาย
แพ้ท่าเลยปะล่ะ
เอาอะไร พี่จะสั่งข้าวเหรอหรือยังไง คอแห้งคอแห้งก็กินเหล้า เอานิดนึงนะนิดเดียวนิดเดียวพอนิดเดียวเพราะว่าหนูว่าร้องไม่ค่อยเป็น ได้จ้ะเอาแค่นิดเดียวนิดเดียว ซีเหมือนกันป่ะเหมือนกัน
Double kill.
หลายๆท่านช่วยร้องได้นะคะ
Quadra kill.
เรา ไม่ใช่นะคะเราแค่ขาดคนคนหนึ่งไปแค่นั้นเองแล้วเราก็กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะเราไม่ได้มีเขามาตั้งแต่แรกเราเกิดมาแค่คนเดียว
Dominating.
ดังนั้นแค่ขาดเขาไปสิ่งที่ เดินต่อไปได้ถึงแม้อาจจะยากลำบาก ที่เรามีค่ามากกว่าที่ไปรอคนคนหนึ่ง
Wipeout.
รอคนคนหนึ่งกลับมาทั้งที่เราก็ไม่รู้ว่าวันไหนที่เขาจะกลับมาหาเราแล้วเขากลับมาหาเราเนี่ย เขาจะยังเหมือนเดิมไหม
Rampage.
เนื้อเพลงที่ดีมากๆแต่ว่าร้องได้แค่ท่อนฮุกแต่คิดว่าหลายๆท่านอาจจะร้อง ไม่มีใครไม่ตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รักมีแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเองรักคนอื่นมากไปมากกว่ารักตัวเองรักเองเจ็บเองจะไปโทษใครหัวใจเป็นของเธอใจเป็นของเขาเมื่อเขาไม่เอากลับมารักษาเองผูกความสุขเอาไว้อยู่กับตัวเองในวันไหนที่เขาหายไปจะไม่เสียใจ ขอบคุณด้วยกันนะฮะดาวแสงที่รอเลยรัก มอบให้แม่นาหน่อย
ขอของหน่อย
ขอเก่งมากเลยเนี่ย มองดาวใสดีใจเต็มฝันคนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่าคืนนี้มีคนเหงาฝากฝันกับดาวบอกว่ายังอยู่ ในวันที่น้องเป็นแดนทางโบกปีคว้างอยู่กลางเมืองหลวงพบความรู้ต่ำกับตัวติดตามถามทวงหนทางสายฝัน อยู่ห้องเช่ากินข้าวริมทางทำงานรับจ้างได้ตังค์นิดหน่อย ความจริงที่เธอให้คอยแต่ใจดวงน้อยไม่ยอมไว้วัน ความฝันและคำสัญญาก็ทับใจลาว่าเราวันนั้นความหมายไม่เคยแปรผันยังเชื่อสักวันฟ้าคงเข้าข้าง อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวเป็นเพียงใดหากมองฟ้ายังมีไออุ่น หลับเมืองนายังหอมละมุนมีดอกราตรีลอยน้องทางทางอยู่เมืองหลวงยามเหงาทนหนาวเดียวดายตาแสงไฟนีออนก็ไม่ตาย แสงดาวลอยในฟ้ากว้างพรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร หลับตาฟังเพียงภาพบ้านเรายังเห็นยอดดาวไว้ในแสงเดือน ดาวที่ยังเตือนเพียงหนึ่งเดือนแล้วในเมืองไกล เฝ้าฝันถึงวันได้ดีมีงานที่ตามวาดฝันไว้ คือวันหนึ่งที่หัวใจจะหอบรักไปซบใต้ดิน คือวันหนึ่งที่หัวใจจะหอบรักไปซบใต้ดิน ขอบคุณค่ะ พี่ชายบอกว่าขอดังนั้น
เพลงสองเพลงนี้
สั่งเราเพิ่มไหม
skill cooldown อยู่
สองเพลงต่อกันด้วยนะ
มาต่อกันด้วยเอาสบายแล้วสบายแล้วจัดมาให้พี่ชายไปแล้วกัน
Hitless mission accepted.
ขอบคุณพี่สาวน่ารัก
Hitless mission accepted.
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจน่าจะคือน้ำตา กูว่าแล้วอ่ะเอามึงต้องลากูออกมาที่บอกมึงหักแล้วมีน้ำตาออกตาต้องชวนมึงบอกสุราจนหน้าสุดกับยาแรกมึงบอกรักแรกมาแก้ยากถ้ารักมากก็ยากแก้แก้แรกแก้แก้มึงทำใจแก้วสองก็เอาน้ำตาผสมกับเหล้าสีอ่ำไทยแก้วสามสี่ห้ามึงเริ่มทำตัวน่ารักใหญ่เป็นคนละลานเมื่อใจมันพังจะเก็บตังไว้ทำไมถ้าแต่แต่มึงแก่ใจคิดว่าเจ็บแล้วมันจะจบเจ้าเก็บความสุดท้ายต้องเห็นแก่ตัวเก็บจนตายก็เก็บหมดมึงยังไม่ได้น่ารักเป็นเหมือนหน้าแต่มึงยกไว้บอก ก็พอมันแห้งที่พอมันแห้งบอกเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ได้หายพอมันเลยเอาให้ลืมสักใจลืมมาเคยเศร้าใจไปสักแก้วจะแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอามาใหม่แก้วหนึ่งต้องมันพอแห้งหวังว่าเครื่องดื่มจะแรงพอให้มันชะลอความโศกความเศร้าให้มันบรรเทาความเหงาให้ใจ เข้าใจว่าไม่ดีแต่คนใจของเธอยังเพียงแก้วนี้
YouTube Premium คือ YouTube แบบไม่มีโฆษณา และเล่นได้ขณะใช้แอปอื่นไปด้วย ทดลองใช้ฟรี 1 เดือน
ก็คอมันเลยไอ้คอมันแห้งว่าแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่คือน้ำตาแต่มันไม่ทำได้แล้วคอมันแหละ ให้ดูสักแก้วลืมมาเคยเศร้าใจพออีกสักแก้วแล้วจะเริ่มต้นใหม่แล้วใหม่เอาใหม่เอามาใหม่แก้วหนึ่งมามันมาแหพี่ชอบ ว้ามาแล้วมา เต็มที่เต็มที่เฮ้ยนี่ไม่เมาไปเลยมาเมาไปเลยอะ ยัดมาโอ้มือคีย์บอร์ดนะคะเข้าพรรษาอยู่นะแต่ไม่รู้จะเข้าได้นานไหมเข้าอย่างน้อยก็สัก7 วันกำลังดีอาทิตย์หน้าค่อยมาส่งเหล้าใหม่แต่ว่ามือเบสเรานะฮะไม่เข้านะเพราะเข้าไปแล้วไม่เจอใครก็เลยออกมาอยู่กับหนูเหงาเลย
เหงา เข้าไปไม่เจอเพื่อน
ยังไง เบื่อใจจังมาเจ้าไม่ห่างยังจักเต็มตาจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าจ้ามาจ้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 ามาจ้าออกแล้วกูว่าออกทัวร์
อะไรนะ
เข้ามาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละออกแน่
วันนั้นคุยกับเลยคุยกันอยู่ว่าทำยังไงให้ออกจากพรรษาดีอะไร
ว่า ยังไง
ถ้ามี1,000 บาทผมกินได้แก้ว
1,000 บาทกินแก้วหนึ่งออกพรรษาทันที
ใช่ใช่
หล่อนนั่นละว่าเดี๋ยวสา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 วมีเสน่ห์เป็นกองจะของเดิมจะเคยกองกองแล้วปล่อยให้น้องไปได้ไงกันเจ้าของคนดาวก็ปล่อยให้น้องไปได้ไงกันจำจันแล้วชอบพี่ก็ของได้แล้วก็ทุกบัวพันขึ้นไปแล้วแหลกลาไปมันบัวพันลันแม่
เอาให้ปีกี่นาทีแล้ว
พี่เต้มาทีเดียวดีกว่าแล้วให้ทีเดียวไหม ได้ไหม ว่าวันนี้พี่เต้มากับพี่สิทธิ์ไหมเนี่ยมากับพี่สิทธิ์ไหมเนี่ยปลอดภัยปลอดภัย
Hitless mission accepted.
โอ้เดี๋ยวใจเย็นก่อนเดี๋ยวโอ้พี่ฮะ กินเอง ตั้ง โอ้โหเดี๋ยว
เต้เจ้าวงเต้
ถ้าไม่กินก็คือให้คนนี้อย่างเดียวเลยเหรอโอ้โหชิบหายละ เอา1,000กินเลยเย้
จริง
กูจะรออยู่ตรงนี้เสมอ
ให้เต้กิน
โอ้พี่สิทธิ์รักน้องเปล่ารักน้องเปล่า
รัก
รักก็นั่นก็นั่นแหละ
แต่กูรักตัวเองมากกว่า
แก้วเดียวนะแก้วเดียวนะแก้วเดียว แล้วจบเลยโอเคแก้วเดียวนะเอต้องขออภัยนะฮะจริงๆแก้วเดียวแก้วเดียวพอแก้วเดียว
Hitless mission accepted.
เอาภาษาจริง
เออเพราะว่าช่วงนี้งดเหล้างดเบียร์นะฮะใช่ใช่งดเหล้าอยู่ต้องขออภัยจริงๆนะฮะเออเอ้าพี่เต้จัดไป
ใช่ใช่กูรักเบียร์ ย้ายน้องกินให้
จัดไปเอ้าตื่นจังมาเจอไม่ห่างจังเป็นตาหลอนนั่นนะอายุเอาไว้เหลือเกินสะสมหน้าตาท่าทางกระเทียม
YouTube Music คือแอปฟังเพลงที่คุณสามารถใช้ Google Assistant เพื่อเล่นเพลงของคุณ เช่น Google เล่นเพลงนี้เซ็กซี่หน่อย Yes สมัคร YouTube Music Premium
โอ้ยาวไปยาวไป โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะอีก3 นาทีจะลงแล้ว
เออ
อีก3 นาทีจะลงแล้วจ้าว่าไงฮะ
ดีน้อย มีช่วยพี่แล้วแหละ
ถ้าหนูแก้วถ้าหนูกินแก้วนี้ แล้วพอแล้วนะไม่เอาแล้วหนูไม่เอาตังค์ไม่เอาไม่เอาตังค์ไม่เอาแล้ว
Hitless mission accepted.
ไม่เอาแล้วตอนนี้ ไม่เอาตังค์ก็ได้เอาแก้วเดียวนะแล้วจบเลยนะโอเคนะแล้วนั้นพี่กินต่อเลยนะเพราะถ้ากินอีกนี่คืออ้วกเลยไม่ไหวแล้วแก้วเดียวนะโอเคไป
หมอ
ตื่นจากจังมาเจอไปห่างจังเป็นตาหล่อนนั้นนะอายุเอาไว้เหลือเกินอยากจะแพ้ไปครับ เป็นกองเดินไปเลยก็เราไปน้องไปได้ไงกันจะบอกคนดาวคนก่อยน้องไปได้ไงกันเดี๋ยวกันนะชอบพิมพ์ใจชอบใจแล้วก็ทุกหัวกันเพื่อให้คนแดงลาหน้าไปน้ำมันบัวลายดีแม่ห้างมาฮักเสน่ห์เทก่อนสาวเรียนหมอแม่ห้างยามเช้าเทก่อนสาวเรียนหมอ น้องต่อจอจันช่องแม่ห้างคนงามทั้งแม่เอ่ยเพื่อมีแฟนหน้าตามันธรรมดาละเกินแล้วนั่นเอ่ยเคยแปลเคยปอนก็พอว่าเป็นปัญหาทักไอ้ทักแต่ไว้ก็บอกฟังแย่น้องเอ่ยไอ้บังเสยแม่ห้างไป เอาได้ไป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  แล้ว น้องแม่ห้าง มาทองถ้าจะมีมาพอทำดีน้องเอ๋ยนิยมนิยมนะพี่แสนนิยมอยากแง่อยากทุกยากลองอยากน้องผู้สร้างสมแม่ห้างแล้วก็สาวตาคมทำไปในลานแสดงเจ้าตาถึงมีราที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลย ขับเอ้ยโอวัดสาวแม่ห้างลามีดาบมีดีมีลีเดอร์สองพักการหน้าที่คือสิ่งที่พี่ต้องการคอยละคอยยืนจ่อไม่ยืนจ่อเอายืนจ่อจ่อจ่อไม่อาจารย์จ่อฮะอาจารย์จ่อจ่ออาจารย์จ่ออาจารย์จ่อโอ้โหตรงนี้คนดีพี่ตาตรงนี้คนดีพี่ตาตรงนี้คนดีอ่ะ ที่รักไปจอบจอบจอบนะจะมาพาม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 าได้น้องพี่ยอมชีวิตกับแม่มาแล้ว ยายา
เพลง Google Assistant เพื่อเล่นเพลง
Wipeout.
ขอเป็นสักหน่อยนึง โลกนี้มันก็จะมองไงจะมีไม่ทางมีกระทากันใจ ใจไม่อยากจะต้องแล จะวนจะเวียนจะวนจะไว้ปวดหัว แต่เธอกลัวก็ให้เธอรีบมาหาเลยจะเป็นลีลาบอกแล้วเธอยังจะทำเฉยระวังตัวเลยจะทีไม่ว่าจะแกล้งเธอจะไม่มาเธอจะทำให้เธอปั่นป่วนจะตามไปคุณใจเธอแน่นอนจะตามไปรังควานเธอไม่ให้หยุดหย่อนอย่าเธอต้องมาเจอไว้ตอนนี้ โอ้มันเลยก็เกยมันเลยก็เกยมันเลยก็เกยโอ้มันเลยก็เกยมันเลยก็เกยมันเลยก็เกยโอ้มันเลยก็เกยมันเลยก็เกยมันเลยก็เกยโอ้ โอ้มันเลยก็เกยมันเลยก็เกยมันเลยก็เกยโอ้มันเลยก็เกยมันเลยก็เกยมันเลยก็เกยโอ้มันเลยก็เกยมันเลยก็เกยมันเลยก็เกยโอ้ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้โห ระวังไฟช็อต ที่ร้อนร้อนหัวใจไม่นอนสักที อารมณ์ที่ลึกๆยิ่งนานยิ่งใจไม่ดี อาจมีสักคืนที่ใจ ข้างในมีไฟร้อนร้อนเมื่อความรักยังเป็นวนเดี๋ยวก่อนก็ดูเราร้อน จะไปกับแสงสีก็ปีที่สวยสวยให้แบบที่เธอรักเลยที่หัวใจเธอมันจะเป็นสีฉันแต่หัวใจเธอคือ อาจมีสักคืน ไฟร้อนร้อนเมื่อความรักยังเป็นวนนะเดี๋ยวก่อนก็ดูเราร้อนจะไปกับแสงสีก็ปีที่สวยสวยให้แบบที่เธอรักเลยที่หัวใจเธอมันจะเป็นสีฉันแต่หัวใจเธอเกินจะไปกับแสงสีก็ปีที่สวยสวยให้แบบที่เธอรักเลยที่หัวใจเธอมันจะเป็นสีฉันแต่หัวใจเธอเกิน ออกมานะเธอนะเธอคนนั้นคิดถึงเธอนี่นาที่นา พันพันราตรีที่จะนี้ไม่เจอใครไม่เคยได้ไปที่ไหนไปกับใครไม่มีโอ้ยทำยังไงอึดอัดใจละสิละสิจะนี้ต้องเป็นอย่างนี้ฉันคงเธอจริงจริงจริง โอ้ยรักจริงใจอย่ามา